สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ EP นี้ก็จะฝากถึงป้ายานหน่อยเนาะ นะครับที่ออกมาเล่นเรื่องกระเป๋าผมอีกแล้วนะครับนะ ผมจะจัดโปรกระเป๋า หรือผมจะขายกระเป๋า มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับป้ายาน จริงป่ะผมทำมาหากิน จริงไหมล่ะในเมื่อช่องผมถูกปิดสร้างรายได้ ผมก็ต้องทำอย่างอื่นไงเสริมขึ้นมาไงทำไมอ่ะ ผมขายกระเป๋าแล้วมันไม่หนักป้ายานตรงไหนล่ะ ป้ายานไม่ต้องออกมาท้าหรอกนะครับ เดี๋ยวทำให้ป้ายานดู ว่าผมจะเอาหมายไปให้พ่อป้ายานดูไหม เข้าใจปะ นี่นะคะ เดี๋ยวถ้าตำรวจคนไหนนะคะ พายขาหมูไปนะคะดิฉันจะเอาเรื่องค่ะ จะเอาเรื่องได้ยังไงอ่ะ ก็ไปกับพร้อมชุดจับอ่ะ ไปแบบชุดอลังการเลยอ่ะเข้าใจปะ ทำไมอ่ะ แล้วกูไปในฐานะประชาชน กูคือผู้เสียหาย กูสามารถไปหาผู้ปกครองมึงได้ จริงไหมล่ะ ไม่ได้ไปคุกคาม ไปดี จริงไหมป้ายาน ป้ายานไม่ต้องออกมาท้าว่าไอ้ขาหมูนะคะทำคอนเทนต์ เห็นไหมคะ ถ้ามีใครทำแบบนี้กับมึงบ้างล่ะ ถ้ามีใครเอาหมายมึงเอาหมายจับมึงเอาหมายคดีของมึงเอาไปไว้หน้าหลุมศพ พ่อหลุมศพแม่มึงมึงจะรู้สึกยังไง ป้า ฟังผมนะ ผมไม่รู้สึกอะไรเพราะผมไม่มี ผมจะรู้สึกอะไรอ่ะผมไม่ได้มีหมายจับอ่ะ ฮะ แล้วก็เรื่องโกงแชร์อะไรป้าผมไปโกงแชร์อะไร ผมเอาเงินจ่ายลูกแชร์ผมหมดแล้ว แล้วคดีฟาร์มผมก็ไม่มีแล้วแล้วทองปลอมไปเอามาจากไหนอีกทองปลอมเนี่ยเลิกได้เลิกซะนะ ไอ้ทองปลอมเนี่ยไปเอาผู้เสียหายมายืนยัน นะครับไปถามพระดูว่าเป็นยังไงเรื่องทองปลอมพวกมึงกุข่าวมโนข่าว เรื่องทองปลอมเนี่ยกูยืนยันเลยว่าไม่มี 100% พวกมึงก็มโนกันไปเองเห็นไหมครับ นะครับแต่เรื่องแชร์เนี่ยนะครับกูเคยทำแชร์แล้วทำไมแล้วกูเคลียร์หมดแล้ว แล้วคนที่กูไม่เคลียร์นี่คือคนที่ฟ้องกูมึงเล่นได้กูเรื่องแชร์เหรอได้แค่แชร์เหรอมึงมีอะไรใหม่ๆกว่านี้ไหม ฮะแต่เนี่ยกูมีอะไรใหม่ฝ่า ในงานศพแม่มึงเนี่ยในวันนั้นเนี่ยนะ งานศพแม่ของมึงเนี่ย มึงทะเลาะกับพ่อมึงอ่ะมึงตัดขาดกับพ่อมึงอ่ะเรื่องที่พ่อมึงเนี่ยไม่ให้ที่ดินแปลงนั้นที่มึงขอพ่อมึงอ่ะจริงป่ะ อันนี้พี่ชายมึงเล่าให้กูฟังนะแต่พี่ชายมึงขอกูไม่ให้กูพูด กูเลยเงียบไปก่อน ได้ปะ พี่ชายมึงขอกูไว้กัน นะครับ ประกาศตัดขาดพ่อตัวเองครับเลวไหมครับเพียงแค่เขาไม่ให้ที่ พี่น้องคนอื่นเขาดูแลพ่อแม่มึงในก่อนที่ตอนที่แม่มึงป่วยอยู่โรงพยาบาลทุกคนช่วยกันจ่ายเงินค่ารักษาพยาบาล ดูแลป้อนน้ำป้อนข้าว ให้ข้าวให้น้ำเกลือแม่มึง แต่มึงอ่ะกูถามหน่อย ไม่มีอะไรที่จะไปดูแลอะไรเลยแต่เสือกที่จะบาโนอ่ะหนู
อะไร เต็มแล้ว เต็มแล้ว
มีสายไอโฟนอีกปะล่ะ สายโฟนสายแบบเนี้ยเสียบไม่มีรูเสียบไปไหนเสียบไปมา
มีอยู่ อืม
นี่ไอมีเสียบไงมา
นะมีอยู่
นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวกูจะบอกมึงให้นะ ในยามที่แม่มึงป่วยเนี่ย มึงไม่เคยไปดูดำดูดีแม้กระทั่งดูใจแม่มึงครั้งสุดท้ายเลย หลงผัว นะครับ นี่คือสิ่งที่ป้าบานประกาศตัดขาดกับพ่อตัวเองแค่เรื่องมรดก แต่ในยามที่เขาเจ็บป่วยนะครับคนแก่เจ็บป่วยไม่เคยมาดูดำดูดี นะครับไม่เคยมาดูใจครั้งสุดท้ายก่อนที่แม่เองจะเสีย จริงไหม ทุกคนก็บอกว่าอย่าขายเก็บไว้ เพื่อมึงจะกลับมาไทยสร้างบ้านพักไว้ต่างอากาศเพื่อลูกหลานเพื่อเตองเตโอจะกลับมาเพื่อลูกมึงจะกลับมาพี่น้องมึงขานมึงทุกคนว่าอย่าขายหมดนะเก็บไว้เพื่อไว้ต่างอากาศมาพบปะพี่น้องอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจป่ะเขาทุกคนเขาห้ามมึงแบบนี้เอาไว้ให้หลานมาอยู่ให้หลานมาเที่ยว เผื่อหลานจะกลับมาไทยมาอะไรแต่มึงเร่งขายหมดเลยยี่ผายเอาเงินไปปนเปื้อผัวอีเวน โดนผัวหลอกเอาเงินไปลงทุนสุดท้ายเป็นไงเจ๊งจริงไหม นี่ ตอบกูดิ พี่ชายมึงคุยกับกูจริงไหมพี่เดียว ฮะ
ครับ
ดังๆ
ครับผม
เนี่ยจริงไหม มึงไม่ถามพี่ชายมึงเหอะเรื่องงานศพแม่มึงในวันนั้นนะกูไม่อยากจะพูดหรอก กูไม่เคยเอาพ่อแม่มึงมาเล่นนะคุณครูสุวรรณนะกูก็ไม่เคยเอามาเล่น นะกูทำไมอะกูเรียกพ่อสุวรรณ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 กูจะเรียกทำไมอะก็พ่อสุวรรณนะ อย่ามาเรียกพ่อฉันว่าพ่อสุวรรณนะคะพ่อที่ฉันนะคะไม่มีลูกชั่วเหมือนเองค่ะเหมือนมึงนะคะ ป้า ก่อนที่ป้าว่าผมเลวเนี่ย ป้าดูตัวเองบ้างไหม ผมทำธุรกิจหลายอย่างป้าทำอะไรบ้าง ครับป้า นั่งด่าคนนู้นนั่งด่าคนนี้ป้าเคยทำอะไรบ้าง ถามป้าหน่อยดิ นะ ทำไมผมจะเรียกพ่อสุวรรณพ่อสุวรรณพ่อสุอย่างน้อยนะกูเชื่อว่าเขาเนี่ยคงจะรักกูมากกว่ามึงเนี่ยเพราะกูไปเอากระเช้าไปให้เขาแต่มึงแม่ง20 ปีตั้งแต่แม่มึงตายไปเนี่ยมึงไม่เคยกลับมาบ้านเลยไม่โทรคุยกับเขาเลย มึงจะคุยนะก็ต้องผ่านพี่สาวคนโต ทำไมมึงไม่กล้าคุยกับพี่สาวพี่ชายล่ะ พี่ออสแอดออสแอดอะทำไมไม่คุยนะเพราะมึงมีปัญหากับพี่เขาจริงไหมล่ะเรื่องมรดกเนี่ย โอ้โห พ่อแม่ไม่ดูแลจะเอาสมบัติเยอะคนอื่นมึงคิดว่ามึงเป็นลูกคนเล็กมึงจะได้นู่นได้นี่ได้นั่นเหรอกูถามหน่อย นะครับ ขายสมบัติแม่งเอาไปอยู่กับผัวไปปนเปื้อผัวผัวหลอกให้ขายที่เอาเงินไปลงทุนอยู่ที่ฝรั่งเศส สุดท้ายเป็นไงครับล้มระเนระนาด นะครับดีนะครับเขาไม่แบ่งที่ให้นะถ้าแบ่งที่ให้ก็หมดอีกนะครับหมดไหมครับหมด ทุกวันนี้ก็หมด ไม่มีอะไรแล้ว เหลือบ้านหลังเดียวเนี่ยที่คุณพ่ออยู่เนี่ยบ้านที่สร้างกันเหลือหลังเดียวแล้วนะ ที่ทางขายไปหมดแล้วเนี่ย เขาบอกให้มึงเนี่ยนะ เก็บที่แปลงนี้เอาไว้ให้สร้างบ้านนะเพื่อมึงจะกลับมาประเทศไทยพาลูกมึงมานอน เข้าใจไหมเขาก็อยากเห็นหลานทุกวันเนี้ยคุณพ่อสุวรรณเนี่ยนั่งมองหลานนั่งรอหลานนั่งรอลูก เหมือนคนแก่ชรารอหลานความหวังก่อนที่กูจะตุยกูต้องได้เห็นหน้าลูกสาวคนเล็ก ได้เห็นหลานชายได้เห็นหลานสาวอยู่ต่างแดนมีบ้างไหม มึงมีบ้างไหม ฮะแล้วมึงวันงานศพแม่มึงไปประกาศตัดขาด ในวันแบ่งมรดกมึงประกาศตัดขาดกับพ่อมึงแล้วมึงไม่กลับมาเหยียบเลย มันหมายความว่ายังไงยาน กูว่าจะไม่พูดแล้วนะบอกไว้ให้เพราะพี่มึงขอกูไว้เรื่องเนี้ย ถ้าไม่จริงเนี่ยมึงโทรหาพี่มึงอัดคลิปเสียงพี่มึงแล้วเอามาเปิดตบหน้ากูสิ
กล้าที่ไหน
เอาไหมแล้วมึงโทรไปหาพี่ออดแอดออดแอดเลย
กล้า
แล้วเอาคลิปของพี่ออดแอดเนี่ยเอามาตบหน้ากูว่าสิ่งกูพูดอะโกหก เอาไหมล่ะ แม้จะสลิปไม่ชาละวันถามทวงสลิปมึงยังให้คำตอบไม่ได้เลยมึงมาเสนอหน้าว่ากูเป็นมิจฉาชีพคนที่เป็นมิจฉาชีพคือมึง กูยังมีความรับผิดชอบเข้าสู่กระบวนการเรื่องแชร์กูเข้าสู่กระบวนการหมดกูตามใช้หนี้หมดทุกคนจนทุกวันนี้ไม่มีอะไรแล้วเรื่องแชร์กูยอมรับแต่เรื่องทองปลอมกูไม่มีพวกมึงจะมโนถึงไหนกัน จริงป่ะ ไปถามไม่ชาละวันเนอะไม่ชาละวันนะขุดกูหมดแล้ว ไม่ถามดู แล้วกูมีคดีอาวุธ เหลือแค่นั้นนะครับคดีอาวุธ ที่สภ.โพแก้ว โดนตำรวจบุกคาบ้าน จริงไหมกูมีแค่นั้นคดีกูก็คดีทำร้ายร่างกายทะเลาะวิวาท มีอยู่แค่นั้น จริงป่ะ โอ้พี่มันบอกว่าผมฆ่าคนเหรอ หาพี่เดียว
ฮะ
มันบอกว่าผมฆ่าคนเหรอ ฮะ
ข้าวเป็นคนแรกเลย
นะครับอย่ามาใส่ร้ายกูไม่เคยฆ่าคนกูจะฆ่ามึงคนแรกที่ไหนสัตว์เวร นะครับคดีฟาร์มกูนะมึงไปถามไม่ชลาวันเนี่ยไม่ชลาวันนะบอกกูให้กูแฉตัวกูเองกูก็แฉตัวกูเองแล้ว จริงป่ะ ไปถามไม่ชลาวันดูแล้วคิดดูว่าคนยังไม่ชลาวันเขาจะไม่ขุดกูเลย กูถามมาสิกูก็บอกไม่ชลาวันว่ากูไม่มีคดีอะไรแล้วคดีแชร์จบแล้วชดใช้ค่าเสียหายจบหมดแล้ว มีแค่คดีอาวุธนะครับอยู่ที่บ้านนะตำรวจบุกบ้านให้นั่นเอง นะช่วงนั้นเกิดประเด็นทะเลาะวิวาทกันงานวัดไร่ขิงนะครับมีเรื่องกันเขาตามมาเช็คอาวุธ กูมีคดีแค่นี้ ใช่ปะเวนไม่รู้เรื่องอะไร0408นะครับ ที่ตกเปนะครับนะคุณพ่อสุวรรณคุณพ่อสุวรรณคุณพ่อสุวรรณ <laughs> จะเจอกันครับ